เฮ้ยนี่เรามาแล้วบูมเอาเรือ
เฮ้ยไอมีนไปเว้ยเรือ
มา
ไม่เดินวนเหรอวนเหี้ย
ได้ 50 บาทยังไม่ได้เรืออะไรใครมี2,400แล้วซื้อหน่อยสักคนนึง
เลย 1,200
มีแค่1,700
ไอ้มีน่ารวย
กูบอกว่ามีแค่1,700เฮ้ยตกแถวนี้อาจจะได้ปลากระเบนก็ได้มึงปล่อยทิ้งไอ้บูม
โธ
ของมึงกากู
่
ตกไปก่อน
เห็นแล้ว มันได้น้อย
เออ ก็ตกไปเถอะ
ปลาผีเสื้อนกกระจิบ
ทุกอย่างคือเงินเว้ย
ปล่อยขาดเลยตัวเนี้ยแม่ง
เฮ้ยตัวนี้ ดิ้นดี
ไม่เลือกงานไม่ยากจนกูบอกเลย
มาว่ะบูมก็มัน
อุ้ย ตัวนี้ดิ้นดีว่ะ
<laughs> แม่งมีอยู่งานเดียว อุ้ยหลุดเฉยบูมเมื่อกี้ดิ้นแรงด้วย
ปลาโง่อะดิแม่น
ก็แย่ละ
กระเบนได้ราคา อุ้ยเหี้ยตัวนี้ดิ้นอย่างไร
ใช่เหรอ
เออ
กูต้องการแค่300อ่ะมันได้ตัวละเท่าไหร่
เฮ้ยเหี้ยกูได้ตัวอะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
ยังไม่เคยเจอปลาไซส์เนี้ยเอ้ยไม่เคยเจอตัวไซส์
อ๋อไอปลานี่ไงปลาตำนานอะไรอ่ะ
นี่ไง ปลาดาบตำนานปลาดาบ
เออ
ปลาเท้าปลาขยะเหี้ย
อ๋อกูรู้แล้วไอหอกมันเอาไว้ทำอะไร
เอาไปทำอะไร
มันเอาไว้ฆ่าฉลามไม่เว้ยเวลาเราล่องเรือ
อ๋อ
เคยเจอได้เหรอวะ
แล้วก็ไม่มีเลือดเรือนะเว้ย
เฮ้ยเม่นไปเร็วอยากออกทะเลเนี่ย
แป๊บนึงบูมเราก็รีบเหมือนกันเราก็อยากได้เหมือนกันแหละเฮ้ยบูม
ไปรถไป
ไอ้นี่มันเหมือนจะให้เราขึ้นเรือเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะ
ใช่เหรอ
เออนี่มันพายไปป่ะไปป่ะ
เฮ้ยรอด้วยบอกว่ารอก่อนกระโดดรอก่อน
<laughs> มันไม่ไป
โอ้โหไอ้บูมตำนานมึงขายได้แพงยังวะ
เท่าไหร่
กูได้ตัวเล็ก small swordfish อะ300ตัว300
กูเพิ่งรู้ว่าเรือพายเองมันช้าขนาดนี้
เออ
แล้วที่เรา
เฮ้ยบูมได้แล้วได้แล้วกลับบูม
จะซื้อคือเรือไปเองใช่ปะ
ตายตายตาย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนั่นงงเอาไอ้สัตว์เพื่อนกูไอ้เหี้ย
ไหนพวกมึงอยู่ไหนอะ
อยู่ที่เกิด
ที่เกิด กำลังจะไปขายปลา
นี่ไง ได้แล้วบูมไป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 รอท่าเรือไปรอท่าเรือ
ไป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 เร็วเม่น
เรือเล็กควรออกจากฝั่ง
อื
ตึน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 ไอ้เมย์มึงดูกูโดดลงน้ำเดี๋ยวโคตรเท่
ม เฮ้ยมีคนมาซื้อเรืออยู่อ่ะโหเรือ2
พ่อมึง
7,000ความเร็ว40แม่งโคตรต่าง
อ้าวเฮ้ย
ซื้อ เฮ้ยเลือกสีได้ด้วย
อุ้ยเรือเหี้ยอะไรมันแรงจังเว้ย
อุ้ย รู้แม่นรถเฟอร์รารี่
ฮะ
เยี่ยมึงมาดู
ไหนวะ
เหี้ยโคตรแรงเลยสัส
เนี่ย
ไหนไหนไหนเอาไปโลกเหรอ
นี่ไงจอดอยู่เนี่ย
เหี้ย ไอ้มีนั่งไอ้มีนั่งไอ้มีไปเร็ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ บูมขับเหรออันนี้บูมขับเหรอ
เราไม่ได้ขับ
ใครขับอ่ะทำไมมัน อ่า เอ้า
เอาเชี่ยวโว้ยเชี่ยขี้งกเกินไปด้วยไปด้วย
โอ้ย ไปไปไป
ที่อย่างแรงไอ้สัส
ใครขับอ่ะ
มันขับได้ไหมเนี่ยมันขับไม่ได้นะ
มันขายปลาอยู่เปล่าพี่มาแล้วมาแล้วกูว่าคนนี้แหละหัวแดงๆนี่แหละ
<laughs> ไม่ใช่
เอาเชี่ยไม่ใช่เหรอ
โอ้มามาเรือแสนสุขของพวกเราดีกว่ามามามา
เยี่ยมึงต้องเห็นเมื่อกี้โคตรแรงแบบ
เออไม่เรือแม่งแรงจัดเลยเหี้ยมันว้าว
เออ เฮ้ยมาบูม <laughs> บูมมา มามา
ความแข็งแรงของเรือ
โอ้ เฮ้ยพวกเราจะไปเกาะลาวา
ไปนู่นน่ะไปนู่นน่ะลาวาเออไปไป
เออ อุ้ยดูดิ
<laughs>
ไป
มันแรงจัดเลยเว้ยเฮียี
เห้ย นี่ไงเราไปถึง
<laughs> เฮียสมเพศเวทนาเรือพวกเราอะ
เฮ้ยไอ้ดูถูก ถ้าเราไม่มีเรือลำนี้เราก็ไม่มีวันไอ้นั่นหรอกฟ้ามันมืดลงป่ะวะ
ใช่มันจะมืดแล้วไง
อ๋อมันมืดโอ้แล้วออกเรือตอนกลางคืน
ไอ้เหี้ยแม่แล้วถ้าเจอฉลามอ่ะ
ก็เฮียแล้วไม่มีหรอก
มึงดูความแข็งแรงของเรือด้วยไอ้สัตว์
<laughs>
100
เฮ้ยมันบีบแต่ด้วยเหรอ
เออเฮ้ย
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
ตืดตืดตืด
เฮ้ยเปิดไฟ
ไฟล่อหมึก
เฮ้ยเม่นเดี๋ยวฉลามมันเห็นปิดไฟปิดไฟ
มันไม่เห็นบูมมันอยู่ใต้น้ำ
เอา เราได้หมึกไง
ใกล้เราใกล้ถึงแล้วเม่น
ไกลแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
อ๋อ
<laughs> นี่Roblox เลยไหมบูม
เกาะภูเขาไฟอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ
เฮ้ยก็เออมันเหมือนเป็นท่าเรืออีกท่าหนึ่งอะ
เออมันเออใช่ คุณต้องมี คุณต้องมีเลเวล10เพื่อมาที่นี่
อ้าวอะไรเนี่ย
อ้าว
อย่าบอกนะว่าโอ้อีกเวลเดียวเองบูมอีกเวลหนึ่งอะ
เออใช่เราเดียวเดียวเอง
เออตกไปก่อนตกไปก่อน เอาโค้ดป้าหรือใส่มาแล้วเฮ้ยมีคนจะให้โค้ดมีคนจะให้โค้ด
ปานีโม่ไอ้สัตว์เอ้ย
ตอนนี้โม่ปลาเทวดาไอ้ควาย
มันบอกว่าใส่โค้ดแลนโบได้500เหรอใส่โค้ดยังไงวะบูม
สอง 200,000K หูไม่ดูแมปดิ
ทำไม
ไม่กด M ดิ
นี่ไงที่เราไปได้ก็คือ Watch Wisher Bay อะ
แล้วเราไม่ไปฟอร์สไนท์เหรอ
แต่ปลากูเต็มแล้วอ่ะ
เอา เอาไงอะ
กลับบ้านก่อนก็ได้มั้ง
เฮ้ยเนี่ยมีคนแจกโค้ดเต็มเลยใส่ไงวะ
กด L อะ
พิมพ์ตามแล้วกัน
ไม่ได้พิมพ์เลยพิมพ์เลย20
20
K K R A N D
ชาร์ก
E M ใช้หุ้ยเฮ้ย HK ได้จริงด้วยเม่น
โค้ดผิดอ้าวกูพิมพ์อะไรผิดวะเฮ้ย
ข้างบนอะไรวะ
ชาร์ก
เพชรว่า
ชาร์จ เออ เฮ้ย50 E U N A เฮ้ย
ทูน่า
เฮ้ย
20เราไม่ต้องเติมเลยนะเว้ย เม่นพายให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> ทำไมปลามันเป็นแผ่น
เหี้ย <laughs> มัน
<laughs>
โอ๊ย
เอามาแปะเม่น
มันจะรีบโหลดลงทำไมแล้ว
เอาไว้เราว่ายน้ำกันถึงเร็วกว่าเลย ไปละ
<laughs> เออไอ้เหี้ยว่ายน้ำเร็วกว่าเรือ what the fuck
<laughs>
ไม่แต่ว่ายน้ำมันไอ้นั่นไม่ได้ไงตกปลาไม่ได้
นี่ไงเอามาสุ่มตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ย1,000
กูได้ epic
กล่องไหนอ่ะ
เฮ้ย
แล้วกูจะใช้ไงอะ
เฮ้ย ใช่
ไม่ได้เบ็ดมาเหรอ
ความเร็วการหมุนเพิ่มใช่ เบ็ด เม็ด <laughs> เดียวกับไอมีน
มึงได้อะไรนะไอ้บูม
เดียวกับไอมีนเลย
ถามจริงกูยังไม่ได้สุ่ม
โออ่ะอาตัวใหญ่
เฮ้ย แม่นเราได้ตำนาน
ฮะดูหน่อย
โอ้โหเหี้ย
ของกูมันดีนะของเรามันดีนะแม่
เฮ้ยดูตอนชักมาดิบู มันสั่นด้วย
โอ้ยเหี้ยของกูตำนานนะทำไมกูดูปัญญาอ่อนกว่าวะ
เฮ้ยไปไปไปหากินดีกว่าบู
ดูดิเหี้ยเหลือแค่นี้นั่งกันสี่คนเหี้ยอบอุ่นจังวะ
เฮ้ยกูได้ปลากระทงอีกแล้ว
ปลากระทง
แพงปะ
แพงแพงที่ปากแหลมๆอ่ะ
เหรอใช่ทำไมกูได้แต่ปลาแบบ
นี่ไง epic marlin เขาเรียกปลามาลิงปลามาลิงนี่
มาลิง
ครับหรือเปล่าวะ
เฮ้ยของดีของดี ของดีของดีของดี เฮ้ย
โอ้ยไม่มีเห็นมี
ตำนานปลานกแก้วสีลุง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรของเม่นวะ
ปลานกแก้วสีลุงบูมดูดิ
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
เรา
เฮ้ย เอาไปใส่อควาเรียมเฮ้ย
โอ้ย
ได้ red rockfish อีกแล้ว
เชื่อไม่เม่นดวงดีจังวะ
ใครโดดไปไหน
ฟิวอะบอกเลย
เฮ้ยกูได้ปลาใหม่อีกแล้วอ่ะ
นี่อะเลนล็อกฟิต
ปลาอะไรวะ
ตัวละ600ว่าเม่น
น่าจะประมาณนั้นมั้ง หรือไม่ก็แพงกว่านั้นเพราะว่าเราขายครั้งเดียวได้1,400เลย
กูได้เลดไอแบดว่ะ
แต่มันมีปลาอื่นด้วยปลาอื่นมันน่าจะถูก
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น
ๆ
เฮ้ยไม่ตรงนั้นมีท่าเรือมัน
เฮ้ย
เออ
เหมือนมี
เดี๋ยวกูว่า
ใช่ไงเรากำลัง
ถ้ำด้วย
มีฉลาม
จะไปเนี่ย
อาจจะมีฉลามนะเว้ย
วัดกันก่อน กูกับเรือใครเร็วกว่ากัน
มาดี วุ้ง ไม่ทันล็อกบูม
เรียบร้อย
มีอะไรให้ขายไหมเฮ้ยหรือที่นี่จะมีที่หาสมบัติวะบูม
เฮ้ย
มีกุญแจป่ะ
E เปิด The Gate Lock
ไอสัตว์ ใช้กุญแจแน่เลย
สัตว์ กูมาร์เกอร์ไอ้เหี้ย
เออบูม
มาทำไมเนี่ยไอ้สัตว์
กลับ กลับวิธีรัดบูม
มาอยู่ดีก็หาได้กี่บาทวะ
หนึ่งเอาให้เต็มก่อน
เฮ้ย
แน่นอน
อุ้ย 2,300
โอ้โห1,300
โอ้
ไม่แม่นแม่น
ฮะ อะไร
เราต้องไปซื้อกระเป๋ากันก่อน
ซื้อกระเป๋าอ่ะ
ตามมาตามมา
อร่อยนะ รอก่อนรอก่อน